พม่ายกทัพเข้าบุกตีค่ายปากพระ ซึ่งทหารของรัชกาลที่หนึ่ง เป็นผู้บังคับการค่าย พระยาพิพิธโพไข่ หนีไปเมืองพังงา ท่านผู้หญิงจันทร์ในขณะนั้นยังถือว่าเป็นเชลยศึก ได้หนีข้ามช่องปากพระ เข้ามายังเมืองถลาง ผ่านบ้านไม้ขาว บ้านสาคู และบ้านเคียง อันเป็นที่ตั้งของเมืองถลาง แม่ทัพใหญ่พี่วุ่น คุมกำลังสามพันคน เข้าตีหัวเมืองทางชายฝั่งทะเลตะวันตก ตั้งแต่เมืองกระ ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง ค่ายปากพระ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายที่เมืองถลางขุมคลังของเมืองสยาม ข่าวทัพเรือพม่าบุกโจมตี ประกอบกับเจ้าเมืองถลางเสียชีวิต เป็นข่าวร้ายที่ทำร้ายจิตใจชาวเมืองถลาง ให้อยู่ในความหวาดกลัว ไม่มีที่พึ่งหมดหวัง แต่พลังใจ ทั้งหมดทั้งมวลกลับตั้งมั่น ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ของท่านผู้หญิงจันทร์ และคุณมุกน้องสาว โดยได้นำกำลังจากบ้านสาคู บ้านในยาง บ้านดอน บ้านไม้ขาว บ้านขนง บ้านวิพร บ้านเหลียง มาเตรียมการรบณข้างวัดพระนางสร้าง ฝ่ายพม่ายกทัพเข้ามาเร่งก่อสร้างค่ายบริเวณทุ่งนา โคกชนะพม่า เพื่อเตรียมโจมตีเมืองถลาง ส่วนท่านผู้หญิงจันทร์ คุณมุก และคณะกรมการเมือง วางแผนตั้งค่ายประชิดค่ายข้าศึกเตรียมปืนใหญ่ตรึงไว้ดึงเวลา ได้หลายวันเป็นผลให้เสบียงอาหารของพม่าลดน้อยลง และการวางแผนให้กลุ่มผู้หญิง แต่งตัวคล้ายทหารไทย เอาไม้ทองหลางเคลือบดีบุกมาถือแทนอาวุธ ทำทียกขบวนเข้าเมืองฉลางในช่วงดึกล่อลวงพม่า ว่าเมืองฉลางมีกำลังมาเสริมทุกคืนทำให้พม่าคาดการกองกำลังเมืองฉลางผิดพลาดการศึกครั้งนี้กินเวลายาวนานถึงหนึ่งเดือนเศษ กำลังพม่าทั้งอ่อนล้าและขาดเสบียง เมื่อพม่าตั้งพลเข้าโจมตี ก็ถูกฝ่ายเมืองฉลางระดมยิงปืนปืนใหญ่ นำเอาดินประสิวไปโรยในกองทัพพม่า ยิงคบเพลิงเข้าไปผสมตามยุทธวิธี รัฐพิรุณสังหาร ครั้นเมื่อชาวเมืองฉลาง ยิงปืนใหญ่แม่นางกลางเมือง ถูกต้นทองหลางหน้าค่ายพม่าหักลง